ไปแล้วครับ เราขึ้นมาครับ ทางเป็นร่องครับร่องน้ำเซาะฝนตก รถสัญจรไม่ได้เลย มาได้กลางทางแล้วครับ จะกลับก็กลับไม่ได้ เราก็ต้องสู้ต่อไปครับ พยายามมารถขึ้น พยายามเอารถขึ้นไปบนโนนนี้ให้ได้ครับ พอผ่านจุดนี้ไปก็น่าจะไปได้ครับ ฝั่งนู้นนะแต่เรายังไม่เห็นนะครับ ตอนนี้ครับ มันเป็นมันเป็นร่องครับ รอยน้ำเซาะนะครับ ข้างบนมันมีรอยปิกอัพเขาถอยหลังคืนอยู่ครับ รถที่เขามาท่องเที่ยวหรือมั้งแต่รถเขาเป็นโฟร์วินครับ ฝากด้วยนะครับ เส้นทางวังทองซับเปิบครับ ขึ้นมาได้แล้วครับ จูงขึ้นมา ขึ้นมานี่ครับ นี่นะครับ เห็นรอยรอยปิกอัพเขาลงลงมาถึงเนี่ยเห็นไหมครับ รอยปิกอัพลงมาแค่นี้เนี่ยแต่เขาถอย ถอยขึ้น ครับ นี่ครับมีเพื่อนสัญจร
ได้อะไร